มันใช้ได้บ่เนี่ย
ฮะ
มันสิใช้ได้บ่เนี่ย
โอ้ย มันสิบ่ได้อยู่บ่
ใส่ก็ให้บอกไถบีว่าให้นั่นไอ้ยาบ่ลงให้นั่น
ว่าถ้าว่ามันหกกูสิมันสิแม่นให้
ให้ได้ก็บอกกันนะ
มันหกจะอยู่ได้บ่หกไปเบิดบ่
เบิดแอดแดด
มันมี
มาสิมึงมาไถ
มันมีต่อบ่หวาน
บ่มี บ่มีจักหม่องต่อกูงัดทิ่มเบิด
เอาครับเอาเนี่ย
งาถิ่มเรื่อยมันหกแท้
เอา กูสิเฮ็ดจังไดเนาะกูมากูว่ามันฮะ หามึงเอ้ย
แล้วมันสิเข้าซ้ำไหนแล้ว
กะยามัน ให้บ่ลดน้อย
หญ้าจนสิท่วมรถแหม
มันแห้งบ่บ่แต่ตาราง
ยังยัง
จักไรนี่
สิบสิบสิบ อยู่นี่สี่ แต่ว่าหมองนี่บ่ได้ไถ กูมาลบหญ้าอีกอีกอีกนี่เห็นบ่นี่รอบที่สามกูได้บัด หกเลยก็ยังว่า
โอ้ยโอ้ยบ่ขึ้นมีแต่หญ้าแล้วมันเป็นหญ้า